ตอนนี้ฉันอยู่ที่สถานีโอคายาม่าญี่ปุ่นคะ เราจะไปที่สนามบินนานาชาติโอซาก้าคันไซโดยรถไฟชินคันเซ็นคะ
สวัสดีทุกๆคนนี่คือ Thai-Lao TV ครับ วันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นจังหวัดโอคายาม่าในญี่ปุ่นครับ วันนี้เราจะไปสนามบินนานาชาติคันไซจากจังหวัดโอคายาม่าครับ จากสถานีโอคายาม่าให้ขึ้นชินคันเซ็นรถไฟความเร็วสูงในญี่ปุ่นครับ รถไฟขบวนนี้วิ่งด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถึงโอซาก้าในเวลาประมาณ 40 นาทีครับ ชินคันเซ็นวิ่งจากโตเกียวไปยังฟุกุโอกะครับ นอกจากนี้ชินคันเซ็นยังวิ่งไปทั่วญี่ปุ่น รวมถึงฮอกไกโดคิวชูและโฮคุริครับ ชินคันเซ็นออกทุกๆ 10 นาทีโดยประมาณครับ เราจองรถไฟขบวนถัดไปไว้แล้ว รอรถไฟขบวนต่อไปกันครับเรานั่งชินคันเซ็นครับ ออกจากสถานีโอคายาม่าวิ่งผ่านย่านที่อยู่อาศัยของเมืองไปสักพักครับ มันเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ นี่คือด้านในของชินคันเซ็นครับ มีทั้งหมด 5 ที่นั่งด้านซ้าย 2 แถว และด้านขวา 3 แถวครับ โปรดทราบว่าความกว้างของแต่ละแผ่นไม่เหมือนกัน ขอแนะนำให้ใช้ 2 แถวทางด้านซ้าย เพราะเบาะนั่งกว้างกว่าครับ ทางตะวันออกของจังหวัดโอคายาม่าที่รถไฟชินคันเซ็นวิ่งอยู่ตอนนี้มีทะเลที่เรียกว่าทะเลอีเจียนของญี่ปุ่นครับ มีทะเลที่สวยงามในบริเวณที่เรียกว่าอุชิมาโดะครับ กรุณาเยี่ยมชมนะครับ ผ่านไปประมาณ 40 นาทีเราก็ถึงโอซาก้าแล้วครับ โอคายาม่าและโอซาก้าอยู่ห่างกันประมาณ 200 กิโลเมตร สามารถเข้าถึงได้ในระยะเวลาอันสั้นนี้ครับ โอซาก้าเป็นเมืองที่มีทางหลวงและคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ครับ มีโรงงานและบริษัทขนาดใหญ่ในบริเวณนี้ของโอซาก้าครับ คนไทยจำนวนมากก็อาศัยอยู่ที่นั่นเช่นกันครับ ถึงสถานีชินโอซาก้าครับ จากที่นี่ขึ้นรถไฟด่วนไปยังสนามบินนานาชาติคันไซครับ รถไฟด่วนพิเศษที่มุ่งหน้าสู่สนามบินคันไซมาถึงแล้วครับ ชื่อของรถไฟด่วนนี้คือฮารุกะครับ มันเป็นรถไฟน่ารักที่มีเฮลโลคิตตี้วาดอยู่ครับ รถไฟด่วนออกแล้วครับ รถไฟขบวนนี้วิ่งด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ญี่ปุ่นมีรถไฟอยู่เผยแพร่ทั่วถึงในประเทศ และผู้คนจำนวนมากใช้รถไฟเหล่านี้ เพื่อเดินทางไปทำงานหรือไปโรงเรียนครับ หลายคนใช้รถยนต์ในขณะที่ใช้รถไฟแต่รถติดมากในญี่ปุ่น ดังนั้นรถไฟจึงสะดวกกว่ารถยนต์ครับ
This is a non-smoking train. The restrooms are located in cars number 1, 3 and 4.
มีบริษัทรถไฟ2แห่งไปยังสนามบินนานาชาติคันไซครับ หนึ่งคือ JR และอีกแห่งคือนันไค ตอนนี้อยู่ที่ JR ครับ นอกจากรถไฟแล้วเราสามารถขึ้นรถบัสได้อีกด้วยครับ
Inside the train car. The next stop is Kansai Airport.
ถ้าอยากไปแบบประหยัดก็นั่งรถธรรมดาของรถไฟนันไคเรลเวย์ไปเลยค่ะ 930 เยนประมาณ 250 บาทครับ ฮารุกะของ JR ในวิดีโอนี้ราคา 2,380 เยนประมาณ 620 บาทครับ ถึงสนามบินคันไซแล้วครับ จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้แต่จำนวนเที่ยวบินยังไม่ฟื้นตัวเนื่องจากโควิด -19 ครับ